สวัสดีค่ะ วรพันธ์สุชีวะค่ะ อายุ 56 ปีค่ะ มาทำ Sub Brow Lift กับคุณหมอธวัชชัยที่ยันฮีเมื่อ 7 วันที่แล้วนะคะคือวันแรกไปเนี่ยอันดับแรกคุณแม่ชมก่อนเลย มันก็บวมนะคะ แต่ว่าไม่ได้บวมมาก ไม่ได้trauma จนเขียวช้ำมากเลยนะคะ พอใจมาก ๆ โดยเฉพาะ Sub Brow Lift ของพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าตาพี่เปิดขึ้นเลยนะ เป็นตาสองชั้นที่ชัดเหมือนเดิมแล้วนะคะ นี่ขนาดเพิ่งตัดไหมนะคะ แล้วก็คุณหมอบอกอีกสัก2 เดือน 3 เดือนมันจะเข้าที่ ก็น่าจะยิ่งสวยกว่านี้ ขอเชิญชวนเลยนะคะ อันนี้เชิญชวนด้วยความจริงใจนะคะ ใครที่หนังตาหย่อนเหมือนพี่เป็น sagging eyes เป็น hood eyes ลงมาเนี่ยนะคะ Sub Brow Lift เป็นทางเลือกที่ดีมาปรึกษาคุณหมอนะคะ แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่รู้นะ พี่พอใจมาก พี่ทำตั้งแต่ปีที่แล้วกับคุณหมอ แล้วพี่ก็จะทำอีกค่ะปีหน้าค่ะนะคะแล้วก็ดูว่าอันไหนที่มันเป็นเราทำในลักษณะที่ไม่ได้เวอร์เกินนะคะ เราทำให้เป็นตัวเราเองเนี่ยแหละ แต่ให้แบบเป็นแบบจุดที่สวยที่สุดของตัวเราอะค่ะ สวยครบจบที่ยันฮีค่ะ